เริ่มเสร็จแล้วก็เกม
Minecraft
นี่กูผมเพชรอีเมลกับแพน
อีเมล
อีหมา
อีเมล
อีหมา
อีเมล
อีหมา
อีหมาของ
เปิดหมดซอมบี้ไหมเนี่ย โอเคครับ part นี้จะยังไม่เปิดหมดซอมบี้นะครับเพราะเรากากต้อยเลย
จากเด็กอหนึ่งนี้ด้วย
เออเด็กอ้อเหินแม่งวันแรกแม่งสร้างบ้านเสร็จแล้ว ดูพวกเราดิตอนนั้นจำได้แทนยังไม่สร้างบ้านแม่งลงเหมืองแล้ว
เออเจอเหล็กโอ้โห diamond แม่งอือหือ
แล้วก็มีที่ขุด diamond เอ้ย diamond ไม่มีที่ขุดเหล็กด้วย
มีเด็กได้ขุดไม้เจ้า
เชี่ยเชี่ยก็ตีรัวๆเลยน่ะอือหืออือตายซะ ไอเป็ด โอ้แทนแกะนู่นอีกเอาไปดิ
โอ้ยขอขอขอคนละตัว
ไปดิไปดิสองตัวนะ
โอ้ยแหลกครับแหลก
แตกตรง
ตรงนี้
โอ้สามตัวพอดีเลย สร้างบ้านตรงนี้ไหม
จุดเกิดดีกว่า
ธรรมชาติดี
คนละสองตัวคนละคนละสองตัว
เอาไหม กูครบแล้ว
ฮะครบแล้วโอเค
สร้างบ้านตรงนี้ไหม เนี่ยธรรมชาติดีเนี่ยไกลๆอ่ะแก่ไหนแก่เนี่ยแต่ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เจ๊ฟ้า
เดี๋ยวกูขุดบล็อกไว้บล็อกนึงนะเนี่ยดูดิ ขุดบล็อกไปแล้ว
โอ้มึงก็
ตัดไม้ก่อน
มึงนี่กูเป็นสลับเลยนะเนี่ยโอเคครบ
ตัดไม้ก่อน บ้านอาจจะลังการไปไหนเนี่ย
เปิดเหมือนซอมบี้เลยปะล่ะ
เสร็จ แทนมึงตัดไม้ดิ ขาไก่ไหมไม่ดีนะร้าน
ไก่มีโปรตีนตีนรู้จักปะตีนกูก็มีกินไหมล่ะ
นี่ตีเลยดำปีเลย
<laughs> เดี๋ยวพี่ควาย
ตัดไม้ดิ จะไปลงเหมือง
เดี๋ยว part ต่อไปผมจะสอนทำ เดี๋ยวผมจะสอนทำรถ
ทำ ทำปากเป็ด
รถซุปเปอร์มาร์เก็ตเอ้ยรถซุปเปอร์คาร์
โอ้แทะอย่าไปเชื่อนะครับ
รถซุปเปอร์คาร์
มันมันไปดูมา
อาจจะบอกว่าจำได้นะ
มันไปดูมาครับ
แต่ผมจำได้หมด
เฮ้ยแทนดูต้นไม้ดิ
รถซุปเปอร์คาร์ที่ ที่เขาไว้แข่งกันแบบ
แทน ต้นไม้
อลังการมากกะ
มันไม่ใช่หรอกครับท่านผู้ชมแต่ผมผมเล่นในคอมผมลง
อลังการงานสร้างมาก
mod อะล้อมันหมุนได้ด้วย
ฮะ
ในนี้ก็หมุนได้นะต้องลง mod
เดี๋ยวผมจะสอนทำนะครับจังหวะนี้ ยังไม่ทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ สิบห้าจุดเก้าอ่ะผมเล่นไม่ได้อ่ะ ใครเล่น
เดี๋ยวผมจะ
ใคร
เดี๋ยวผมจะเขียนว่า รถสีแดงรถสีแดงปะทะรถสีเหลืองแล้วคุณก็คอมเมนต์เลยนะว่าสี สีเหลืองเอ้ยสีสีน้ำเงินรถสีแดงกับสีน้ำเงินสีดำสีแดง
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามผมกับแทนด้วยนะครับ ถ้าไม่ติดตามนะแต่กูตบหัวถึงบ้าน
สีแดงอ่ะกดเลขหนึ่งสีเหลืองเอ้ยกดเอ้ยไม่ใช่ดิสีน้ำเงินกดเลขสองอ่ะ
อะไรมึงกูงง
แล้วก็ แล้วมึงก็มาไอ้นี่ไงสร้างรถแข่งกันไง
กลัวสีเหลือง
เออมึงมึงจะเอาสีอะไรก็ได้รถมึงอ่ะ
เออก็สร้างให้คุณ
อ้าว แล้วให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ว่าสีไหนชนะ
ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมนี่กดติดตามด้วยนะไม่แน่ก็ไม่อยากติดตามก็กดไลค์ก็ได้
เออ หรือไม่ก็ดูเยอะๆก็ได้นะ
เพราะผมน้อยกว่าแทนอีกเพราะไอ้แทนมันเล่นโกงหมดไม่รู้นะที่จริงมันมีศูนย์คนแต่กลายเป็นยี่สิบแปดคนผมสิบเจ็ดคนเป็นไงล่ะ
หุย
มันไม่มีใครติดตามผมจริงๆอะ
ก็มึงไม่เล่นมุกหาอะไรมากเลย
เล่นปะล่ะไอ้ฮะ
แค่นี้เดียว
วันอะ
นี่นะ ไม่พูดหาอะไรตลกเลยใครใครจะชอบมึงวะ
เดี๋ยวดูนะป่าเนี่ยมันจะได้หายไป
ฮะ
มันไม่ช้า
อะไรนะ
ป่าเนี่ยที่กูตัดอยู่เนี่ยมันจะหายไปไม่ช้า
เออ เพราะไฟไม่ป่า
ใช่
ทุย
เอาลาวาลงมาเลยแทนมีลาวาไหม
หรือไม่ก็ไฟแช็กอะ
เฮ้ยเจอแกะอีกอะแต่เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นแกะเดินตูดฉันเลย สั่นตึ๊ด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  กาอะไรสีฟ้า
กาเด้น
ผิด
กระเจียวเข็นด้วย
ผิด
กาวะ กาน้ำ
ยอมยัง
กาน้ำ
ผิด
กาอะไร
กามอน <laughs> กามอนมาละกากาอะไรสีฟ้า กามอง
กาบอง
กระบองกระบอง
กระบองเพชรเด็ด
กระบองทะเลทรายก็มีไปดิ
ทะเลทรายกูไม่เคยไปกูไม่รู้จักทะเลทราย
ขยายผมสร้างบ้านยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะป่านสงสัยวันนี้ไม่ได้สร้างบ้านแหละป่าเนี้ยมันจะหายในไม่ช้านี้ใช่ไหมเนี่ย ตัดให้แม่งหมดเลยทั้งป่าเนี่ย
กูว่านะมึงมึงไปคัดมึงไปคว้าไป ไป ไป
ปะกล่องครับ
ไปไปครับขวานก่อนเถอะปะ
กล่องครับก่อนไม่ใช่เหรอก่อนที่เราจะครับก่อน
เออไม่ต้องไม่ต้องครับกองครับนะกูวางเอง
อืมเอาเพียวกูซอสเลย โอเคตามอ๋อเตียงนอนก่อนเลยแทน
เออดิ
โอเคโอเค
เตียงนอนเลยครับ ครับสิครับ ครับ
โอเคโอเคไม้กูเหลือหนึ่งอันเลย
กูไปขุดหินนี่ก่อนก่อนดีกว่าวะ
ขุดไม้กูด้วยนะ
ทุย
ให้หมดเลยอ่ะให้ pickaxe ต้องพังอ่ะ
What the hell
เออแทนฝาก pickaxe กูไปด้วยเดี๋ยวกูขุดให้
มาข่าวเลยไม่เอาไม่
จะไปเหมืองเหรอมึงขุดกล่องฟ้าไปด้วยดิ
เอาเอาสีขาวหรือสีอะไร
หึ
สีขาวหรือสีอะไรไม้
อะไร
ไม้สีอะไร
นี่แหละ
อันนั้น
จะเอาไม้ขาวก็ได้นะมันก็จำเป็นอยู่
เออเพราะมันต้องจำเป็น
เราจะออกไปเตะตูดมาฮะสุดท้ายแล้วมันก็กัดตูดเลย ตัดจนไม่ขวางพัง
ตัดมึงเลยวะ อะไรอะตัดมึงเลย
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยกระเด็นไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท่านผู้ชมเห็นไหม ไอของที่ของที่อยู่กับผมทุกอย่างเนี่ยมันเป็นมัน
เดา เดา
มันเป็นสลามหมดเลยอะ
เดาเดาเดา
ผมตีใครที่กระเด็นไปเชียงรายเลยอะ
มาดิอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นกูจริงดิ
โอ้ยเหี้ยดี มึงจะตีกูไปนอกโลกเหรอกูขอไปก่อนดิ อเมริกา
อเมริกากับดังจง
ในชีวิตจริงนะมึงจีบกูไปได้ไหม กูแฟดไงถีบ อุ้ย
โดเรมีโด
ใจเย็นกูนั่งเล่นเกมอยู่แล้วแม่งโต๊ะตัวแทนโต๊ะที่นั่งได้ไม่ปลิวเลยกูนั่งเล่นเกม
เรมีซอนลา โดเรมีโดเรมีซอนลาอเมริกากำลังโจมตีเด็กหนึ่งกำลังนั่งขี้เด็กหนึ่งกำลังนั่งขี้โดนระเบิดสามทีขี้กระเด็น
โอ้ยเหี้ย อเมริกา เฮ้ยแอปเปิ้ลโอเค
ขี้กระจาย
แทนไม้กูได้สี่สิบสี่แล้วมึงได้อะไรวะ
สามสอง
ไปเหมือง เหมืองใกล้ๆบ้านเลย
เพชรสองกำลังนั่งขี้เพชรสองกำลังนั่งขี้โดนระเบิดสามที
ที่จริงอะทำไม
ขี้กระเด็น
รู้ป่ะทำไมผมชื่อเพชรสองเพราะมันมีเพชรอีกคนหนึ่งไง
เพราะ เป็นหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเพชรหนึ่งอะ แทนขุดกล่องครับแม่ง
เด็กแปดกำลังนั่งขี้เด็กแปดกำลังนั่งขี้
โดนระเบิดสามทีกระตูดกระจาย
โดน อาร์ พี จี ทั้งโดนระโดนระเบิด อาร์ พี จี สามทีขี้กระจาย
ไอแทนกำลังนั่งขี้ไอแทนกำลังนั่งขี้โดน อาร์ พี จี อัดตูดตายคาที่
รอเฮียอะไรมึง
แทนกล่องคาบอ่ะนี่มาตรงนี้
อยู่กับกู
นี่นี่นี่มันนั่นที่กูเนี่ยบล็อกเนี้ย
รอเบิดสามชาติหยานหยานรอเบิดสามชาติ
แต่แย่แย่ไป
โตมาแล้ว
วางนะ
ไปขุดไปขุดหินกันเลยนะ
กล่องรองเท้าไปเลย ว่าตอนนั้นกูเห็นมืออยู่แถวนี้นะ
กูก็เห็น
นี่ไงกูเจอแล้วเนี่ย
จุดเกิดนะตรงนั้นอะ
นี่ไง
นั่นแหละ
อุ้ยลูกเทนอย่าตกไปนะ
เออหมดซอมบี้แม่ง
เดี๋ยวกดตรงนั้น เฮ้ยเหมืองนี้ก็มีว่ะ
ลงไปดิเพื่อนมัวรออะไรอะ
มึงกล้าลงเหรอไอ้สัตว์ไปทางนู้นแล้วกันนี่ ไปกูไปตรงเนี้ย ไม่มีเหี้ยเลย
ทำหาอะไรวะ What the โอ้ยเกือบตก
ตกแล้ว
เกือบเกือบ
ขุดเลยเพื่อนขุดขุดให้ใหญ่ที่สุด เหมือนตอนนั้นไงแทนห้องนั้นอะที่เราทำมัดใต้ดินอะ
โบกโบกโบกมาแค่โดกโดกโดกใครโดกโดกโดกข้าโดกโดกโดก
ไข่โดกโดกโดกไข่ไข่ไข่โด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 
ใครใครโดนโดนโดนกูทีบ
ไข่โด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  หวยกูโด
ขุดให้มึงลงมาเลย โอ้ยต้องได้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ไปสิบแปด แสนแปดแล้ววะ ใครที่อยากดูหน้าผมกระแทก็คอมเมนต์เลย
ไม่ต้องคอมเมนต์อะในเฟซเลยครับ
แต่บางคนยังไม่รู้ว่าชื่อผมคืออะไร ไปใส่ซิ่งน้อยครับแต่แทนแทนคุณสิง
แทนคุณฉิมกลางชอชอชิง
อะไรนะ ชิงกัง
ฉิมพ่อไงฉิม
ฉิมจิ๋ม จิ๋มกลาง
อ่ะชื่อพ่อกูชื่อเล่นฉิมกลางนะ แต่ชื่อพ่อกูอะ
ปากกูชื่อจิ๋ม
ฮะ จิ๋ม
เฮ้ยเป็น เป็นเป็นลูกชายกูนะ
รู้ละ ชื่อฉิมหรือจิ๋ม
จิ๋ม นี่ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ แต่ถ้ามันมืดว่ะ ว่ากลับบ้านก่อนไหม
จะเอางั้นเลยเหรอ
สีแทนอยู่สีอะไรวะ
หึ
สีอะไรมึงอะ
สีอะไรคือ
สีอะกีฬาสีอะ
ยังไม่ได้เลือกเลย
มึงพูดเลยแต่ตอนปสามกูอยู่สีฟ้า
แต่ตอน
มืดจังวะ
ตอนปสองจะมืดแล้วเนี่ยไอ้ชิบหายพระอาทิตย์ตกดินเลย
นี่คือการกระโดด อ๋อไอ้แก้มาดิ บ้านอยู่ไหนวะ
สัตว์ยังไม่มีบ้าน
มีบ้านอยู่ไหน
บ้านยังไม่มี
เฮ้ย
นอนละ
มึงอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ย
เอาเหี้ย
นอน กูนอนแล้วคนแรกเลยสัตว์ท้าท้าอยู่ได้
พวกกูจะนอนไง
นอน มันนอนไม่ได้หรอกอย่างนั้น นอนใต้ตีนเลย
อืมนอน
เออถีบหัวแม่งสบายเลย
โอ้กูเดาก่อนตาแรกนอนแป๊บ แทงว่าฝ่าจะนอนนี่ฮะ
รออยู่ไปเลยเลย
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปกันแล้วนะครับ เอ้ย
อี พี สองคนจะมาสร้างบ้าน
ใครจะให้ผมสร้างบ้านอะไรคอมเมนต์เลย
สร้างบ้านใหญ่สร้างบ้านเล็กคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ล่ะ
มึงมึงเกรงใจคนที่สร้างด้วยนะ
ไม่เกรงใจ
มึงเกรงใจด้วย
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
สวย
ไม่เอาหรอกเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
อ่ะแทนมาเตียงนอนตรงนี้นี่
ไม่เอานะเกรงใจไม่ว่าหรอกครับพี่มึงจะตีมึงจะตีกูอะไรมึงจะตีหาอะไร
กูตีกับแม่
นะ
ตีกับแม่
แม่กูละ ห้าทีผมก็จะพอแล้ว
แพงมึงมาถึงนี้เลยเหรอ
ไม่เอานะเกรงใจไม่ต้องหรอกเกรงใจ
เดี๋ยวเตียงนอนแม่ง
นั่นมาเตียงนอนกูไม่ใช่เลย
เอาไว้ตรงนี้ บนหัวมึงได้ไหม
ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่เอา
เกรงใจ
ไอ้สัตว์พอแล้ว
ไม่เอานะเกรงใจ
ใจดูกูด้วยไม่เอาก็เกรงใจ
ไปละ
นี่เหรอ ไปไหนล่ะ
ครับที่ขุดแบบ
กูคาบไปนี่แป๊บของครับ
ครับฮะไม่ได้ขายมาเพื่อ
ครับเลยเหรอ
กูมีแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อกล่องไอ้สัตว์เขาไม่บอก
กล่องครับมึงคิดไว้กล่องครับ กูเก็บของก่อน
กูถืออะไรรู้ไหม
อะไร
ดาบเหล็ก
ที่ขุด เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปไปแล้วเนี่ย
อีกสี่วินาทีหนึ่งสองสามสี่ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
ไอ้สัตว์นี่เกรงใจอยู่ได้อะ
เอาอะไรมึงเนี่ยกูฆ่ามึงให้ตายเลยมั้ย
เน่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  เหี้ยดูเรื่อง
เกือบเกือบ
เดี๋ยวกูตายนะ
ไม่เอานะเกรงใจไม่ต้องบอกเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจอยากตายอ่ะโอเคเพื่อนตะโกนอีกตาย เดี๋ยวสารเลว
ไม่ได้เด็กเลือก
ไม่เอาต้องเกรงใจมึงเอาต้องเกรงใจมึงเป็นเหี้ยอะไร
ถ้าผู้ชมไม่นึกในใจเมื่อไหร่มันจะสร้างบ้านเมื่อไหร่
part ที่สองก็บอกเลย part ที่สอง
แต่ part นี้ผมจะเต้นไม่เอานะเกรงใจ
โอเค
ไม่เอาเกรงใจทุย
โอเค
ไม่เอานะเกรงใจ
เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปแล้วแลนมา
จบคลิปแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจบคลิป
กูว่าแล้วทำอย่างนี้ก่อน
ทำอย่างนี้ไม่เอานะเกรงใจใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อย่าลืมกดไลค์ติดตามผมกับแทนด้วย
เพื่อเป็นกำลังใจให้
นะครับ
แล้วก็ดูเยอะๆแล้วก็
เป็นกำลังใจให้ผมดีๆด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมบอกใคร
จะให้ผมสร้างบ้านอะไร ถ้าใหญ่ก็ โตมโหฬารก็เกรงใจคนสร้างนะครับ ผมนี่แหละสร้าง เพราะไอ้เหี้ยที่สร้างบ้านไม่เป็น
เออกูสร้างบ้านไม่เป็น ใช่แล้วใช่แล้ว
ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เอานะเกรงใจ
ก็เกรงใจได้สัส โอเคคลิปทุกคนมีแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆ
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเอาเกรงใจ
ครับ บ๊ายบาย
ไม่เอานะเกรงใจโอเคบ๊ายบาย